สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพชรออโต้คาร์เหมือนเดิมนะครับ ก็มีรถเข้าใหม่อีกแล้วครับ เป็นรถเก๋งมั่ง เป็นรถเก๋งเล็กๆมั่งเนาะอ่ะไปดูสีรอบเลย ดูไหมรถอะไร Honda City พี่ๆโอ้โห ปี 13.14 นะครับคันนี้ สีสันโดยรอบก็ประมาณ 80 ครับ 80% เลย ก็จะมีริ้วรอยมั่ง มีรอยนิดหน่อยเนาะ ก็จะมีรอย เนี่ย มีตรงนี้นิดนึง นิดๆหน่อยๆนะรอย ดูสีสันหน่อย แล้วก็มีแก๊ปหน้าเนี่ยกันชนหน้านิดนึง แต่ผมบอกเลยรถคันนี้แม่งน็อตไม่ขยับเลยพี่ แต่รถผมส่วนมากรถน็อตไม่ขยับเลย ราคาก็ถูก รถสวยราคาถูกแน่นอนพี่ รถสวยราคาถูก พี่ดูแก๊ปดูน็อต หัวน็อตนี่ใสๆเลยครับ สวยแน่นอนราคาก็ถูกพี่ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูเนาะ นี่สตาร์ทรถให้ดูเลย ดูหัวน็อตครับ ดูเครื่องแห้งๆเลย ดูหัวน็อตอ่ะ ดูเครื่องครับ เครื่องแห้งๆเดินเรียบๆแบบนี้เลยพี่ เงินสดก็ถูกแน่นอนครับ 100% ว่าถูก จะถูก ที่สุดในประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่รู้ว่าถูก จับรถไม่หน่อยเพราะว่า เสียงมันดังเนาะเมื่อกี้ทำไปคันหนึ่งแล้วพอดีไมค์ มันใช้ไม่ได้มาดูภายในกันภายในเบาะนี่ก็ค่อนข้างสวยเลยครับ ก็จะมีขาดอะไรเย็บมาให้แล้ว พวงมาลัยก็จะโทรมหน่อยนึงแต่ไม่ข้างในไม่มีแตกไม่มีหักนะพี่สวยเลยครับ พี่ๆลองดู ภาษีเต็มนะไม่ขาดนะพี่ ก็จะช้ำหน่อย เบาะหลังก็โอเคครับสวยระดับหนึ่งเลย ค่อนข้างถือว่าโอเคครับมีเก็บงานนิดหน่อยเก็บพวงมาลัย แล้วก็ซักฟอกนิดหน่อยครับน็อตไม่ขยับครับพี่ดูรถคันนี้ body เดิมจัดๆเลยครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอน 100% ครับดูได้เลยครับ ราคาก็ถูกแน่นอนครับนี่ครับ สวยๆเลยครับซีลเดิมๆโรงงานครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็มาล้อแม็กก็มาล้อแม็กก็ได้มาเลยนะพี่ตัวนี้เป็น ซิตี้ตัวนี้จะเป็นตัว Low เนาะเบาะผ้าเนาะตัว S เป็นตัว S ยางเม็กซิกนะ ล้อหมูล้อแม็กมาพร้อมหมดเลย สวยๆเลย ก็มีประมาณนี้นะพี่ เดี๋ยวมาฟังราคากัน ผมขอขายเงินสดก่อน เงินสดขายอยู่ที่ 149,000 บาทราคานี้จริงๆพี่กับรถปี 14 นะสดปี 14 149,000 บาทถ้าจัดไฟแนนซ์ก็20 กว่านู่นนะครับแต่ว่าผมขอขายเงินสดตามสภาพราคานี้ก่อนเนาะพี่รับได้พี่โทรมาได้เลย 0984982025 ผมรับประกันรถคันนี้สวยแน่นอนครับผมน็อตไม่มีขยับแต่ผมก็รับประกันทุกคันเลยว่ารถส่วนมากก็จะสวยแหละไม่มีแบบชนหนักๆไม่มีแน่นอนครับ ก็มีประมาณนี้ฝากไว้พี่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะในทุกๆช่องทางที่เกี่ยวกับเพชรออโต้คาร์สาขาเทพารักษ์เนาะวันนี้ก็ดูอีกรอบหนึ่งก็จะมีประมาณนี้แหละ ก็จะให้ดูตรงที่มีเก็บงานนะครับ ก็จะมีแก๊ปเนี่ยแก๊ปหน้าเนี่ยที่เขาเจาะมาเนาะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสนะครับรถเอาไปใช้พร้อมใช้งานเลยครับถ้าไม่ซีเรียสเนาะรถคันนี้ถือว่าพร้อมใช้งานเลยครับ ประมาณนี้ปี14นะ อันนี้ได้ปี14เลย โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยเนาะถ้าพี่ๆสนใจก็อย่าลืมโทรอย่าลืมทักกันเข้ามาเนาะวันนี้ผมก็มีประมาณนี้เดี๋ยวก็จะมีรถเข้ามาใหม่อีกหลายคันวันนี้ก็ไปกันก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย